เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะสำหรับลีกโรมาเนียเมื่อวานนี้ ใครไม่ได้ดูถือว่าพลาดมากๆนะคะ ขอบอกผลการแข่งขันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะราปิดบูคาเรสต์อันดับที่สามชนะอัลบาอันดับที่หนึ่งค่ะทุกคน oh my god แอดขอมาเล่ารายละเอียดหรือว่าสรุปประเด็นแบบเด็ดๆให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะ การแข่งขันที่ราปิดบูคาเรสต์แข่งกับอัลบาอันดับที่หนึ่งเราไปเยือนในบ้านของเขานะคะ และที่สำคัญกองเชียร์ในสนามของอัลบาต้องบอกว่าที่สุดแล้วเป็นอะไรที่แบบโอ้โห กดดันนักกีฬาราปิดบูคาเรสต์มาก ถ้าทุกคนได้ดูสิ่งที่น่าพีคของราปิดบูคาเรสต์นะคะ ตั้งแต่แรกแล้วราปิดบูคาเรสต์นำไปถึงสองเซตแล้วนะคะ อีกเซตเดียวเซตที่สามราปิดบูคาเรสต์จะชนะอัลบาได้แล้ว ตอนแรกแอดก็ว่า เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง แต่มันเป็นไปได้แล้วค่ะ เมื่อราปิดบูคาเรสต์ชนะสองเซต เซตที่สามจะชนะและจะปิดแมตช์และ โอ้โห เกมพลิกค่ะ อัลบามาชนะในเซตที่สามและเซตที่สี่อัลบาก็มาชนะอีกค่ะ ดังนั้นราปิดบูคาเรสต์กับอัลบาต้องไปเล่นในเซตที่ห้าซึ่งเป็นเซตตัดสิน โอ้โห แอดดูจบนะคะ ใครดูจบบ้างต้องบอกว่า เฮ้ย มันจริงๆ มันแบบทั้งกองเชียร์มัน ทั้งโค้ชมัน ทั้งนักกีฬามัน เมื่อวานโค้ชทั้งสองทีม ทั้งโค้ชราปิดบูคาเรสต์และโค้ชอัลบาต้องบอกว่าเดือดมากเลยนะคะ เดือดจริงๆ คือโค้ชทางฝั่งอัลบาก็แทบจะแบบคือโวยนักกีฬาเลยโวยกรรมการเลย ทางโค้ชราปิดก็โวยกรรมการ นักกีฬาของราปิดต้องบอกว่าอยู่ท่ามกลางความกดดันสูงกว่าอัลบาเลยนะคะ ทั้งกองเชียร์ในสนามเป็นของอัลบาแทบจะทั้งหมด โอ้โห และสิ่งที่เห็นได้ชัดของราปิดบูคาเรสต์นักกีฬาคือความเหนื่อยล้าค่ะ แอดพูดเลยว่าแอดเห็นได้ชัดเลยนะคะ ความเหนื่อยล้าของราปิดบูคาเรสต์โดยเฉพาะมือเซตสาวน้อยเลยค่ะ ลีดายอง เธอเล่นห้าเซตรวดเลยนะทุกคนหุยแอดเห็นแล้วเหนื่อยจริงๆ ทั้งตัวตบตัวตีตัวบุกของราปิดบูคาเรสต์เปลี่ยนตัวไม่เยอะ เหนื่อย เห็นหน้าและแอดรู้เลยว่าหุยนักกีฬาเหนื่อยมาก ทางฝั่งอัลบ้าก็มีทีมชาติเซอร์เบียแบบเต็งๆ ก็สู้สุดใจเหมือนกันและก็เห็นถึงความเหนื่อยล้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเล่นถึงห้าเซตเลย โอ้โห ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ด้วยความสู้ ความอดทน ในสภาพแวดล้อมท่ามกลางความกดดันนะคะ ในฝั่งราปิดบูคาเรสต์ค่อนข้างทำได้ดี และการแข่งขันแมตช์เมื่อวานที่ราปิดเจอกับอัลบ้าจ่าฝูงนะคะ แอดพูดเลยว่านับถือตัวบล็อกของราปิดบูคาเรสต์นะคะ ยอมรับเลยว่าตัวบล็อกของราปิดเมื่อวานทำหน้าที่ได้โดดเด่นและดีจริงๆค่ะ รวมไปถึงตัวบุกตัวตบตัวตีนะคะ ก็แทบไม่ค่อยมีเสียเลย และมือเซตนับถือเลยนะคะ ลีดายอง เธอเล่นมาห้าเซตขนาดนี้เหนื่อยมากดูจากหน้าตาแล้ว โอ้โห แต่สู้เลยค่ะ ทางโค้ชก็ให้กำลังใจลีดายองแบบเต็มที่เลยนะคะทุกคนถ้าทุกคนได้ดูผลการแข่งขันนะคะ เซตแรกราปิดชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เซตที่สองราปิดก็ชนะนะคะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม มาเซตที่สามพลิกเลยค่ะอัลบ้าชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ เซตที่สี่อัลบ้าก็มาชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และเซตสุดท้ายค่ะ เซตตัดสิน สิบห้าต่อสิบสอง ราปิดบูคาเรสต์ชนะอัลบ้า โอ้โห หัวใจจะวายพอสมควรเลยค่ะ แอดก็เป็นแบบนั้น ที่สำคัญนะคะ ขอนับถือความอดทนความสู้ของทีมจ่าฝูงของอัลบ้าด้วย เพราะว่าตามอยู่สองเซต คือราปิดบูคาเรสต์ได้สองเซตแรกแล้วนะคะ แต่เซตที่สาม เซตที่สี่ โอ้โห อัลบ้ากลับมาชนะทั้งสองเซตเลย จนต้องไปแข่งในเซตสุดท้าย นับถือเลยนะคะ ฝั่งอัลบ้าทีมจ่าฝูงเข้าใจเลยค่ะ ที่จริงแอดพูดเลยนะคะว่านักกีฬาเซอร์เบียตั้งแต่แอดดูมาในรายการระดับโลกต่างๆ แอดว่านักกีฬาเซอร์เบียอึดมากจริงๆ แอดพูดเลย แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ นักกีฬาเซอร์เบียค่อนข้างที่จะมีร่างกายมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ชนะแล้วนะคะ โอ้โห ปลดล็อกจริงๆ ราปิดบูคาเรสต์ชนะทีมอันดับที่หนึ่ง ลีดายองทำผลงานออกมาเป็นที่ประจักษ์พอสมควรนะคะ ในแมตช์นี้พิสูจน์ตนเองได้ถึงห้าเซตเลยนะคะ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะทุกคน ไหนใครได้ดูบ้างคะ มันไหม ถึงแม้จะดึกไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแข่งถึงห้าเซตแต่แอดอยากจะบอกว่ามันจริงๆทุกคนหัวใจจะวาย อยากให้ทุกคนไปดูจังค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการแข่งขันราปิดบูคาเรสต์กับอัลบ้า ราปิดบูคาเรสต์ชนะทีมอันดับหนึ่งได้เลยนะคะห้าเซตชนะไปสามต่อสองเซตนะคะทุกคน ถือว่าลีดายองพิสูจน์ตนเองได้ไหมคะ เมื่อไม่มีกัปตันผู้ โอ้โห ราปิดบูคาเรสต์เมื่อวานสุดจริงๆค่ะ สู้สุดใจเหงื่อตกหน้าซีดเลยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยจริงๆ แอดมองแอดก็ยังรู้เลยว่าเหนื่อย แต่พวกเธอก็ทำเต็มที่ค่ะ สู้สุดใจจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแตงรูปหัวใจหรือกดขอบคุณใต้คลิป เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ และถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ